สวัสดีครับ วันนี้ Auto Sawasdee นะครับ พาท่านมาเจอกับรถยนต์ Mercedes-Benz GLC Coupe คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ ให้ความท้าทาย สำหรับ ผู้ที่ต้องการจะเป็นเจ้าของพวกรถ SUV ประเภทแบบนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าหลายคนอาจจะเคยได้ขับ GLA GLE นะครับ GLA ก็จะดู เล็กเกินไป ถ้าเป็น GLE บางคนก็บอกว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าเจ้า Mercedes-Benz GLC คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 220D นะครับ ดูกันว่า มันน่าใช้ มันน่าสนใจแค่ไหนนะครับ เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง GLC 220D AMG Dynamic คันนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ 3,690,000 บาท ก็ประมาณ 3.7 ล้านนะครับ ถ้าเกิดใคร สนใจก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับ เพราะว่าโดยมิติแล้วก็โดยตัวรถแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่ากับราคาเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz GLC AMG คันนี้นะครับ 220D นะครับ เป็นรถยนต์ครอบครัวที่เหมาะกับการขับขี่ในเมือง หรือว่าจะลุยทางทุรกันดารในต่างจังหวัดบ้าง พอเป็นกระใสก็ยังพอได้นะครับ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแถวเรียง 4 สูบเกียร์อัตโนมัติแบบ 9G Tronic นะครับ ซึ่งบรรจุกระบอกสูบของเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,950 ซีซี หรือเครื่อง 2.0 ลิตรดีเซลนั่นเองนะครับ ใช้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 194 แรงม้า 3,800 รอบต่อนาที และก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบถึง 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ อัตราเร่งสูงสุดจึงทำได้ถึง 217 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่งเนี่ยนะครับ อาจจะไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแท้ๆแต่ใช้เวลาเพียงแค่ 7.7 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันก็ 5.1 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นรถที่ ใช้งานในเมืองก็ดี หรือว่าออกต่างจังหวัดก็ยิ่งประหยัดนะครับ การดีไซน์ภายนอกของ GLC 220D นี่นะครับ ต้องบอกว่า ดูกันไปตั้งแต่ไฟหน้า LED High Performance Headlamp นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยทีเดียวนะครับ ชุดไฟหน้าอัจฉริยะแบบ Multi Beam LED ได้รับการออกแบบเพื่อช่วยเสริมความ ดุดันและก็การใช้งานที่เหมาะสมไม่ว่าจะเปิดหรือปิดไฟนะครับ เพราะว่าไฟติดตลอดเวลา ระบบนี้นะครับก็ช่วย เป็นระบบที่ ส่องสว่างในเวลากลางวันและกลางคืนทำให้สังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ ด้วยตัวหลอดไฟ LED ที่ทำงานอิสระจำนวน 84 หลอดต่อโคมไฟ 1 โคมนะครับ ก็ทำให้ ไม่แสบตาแต่สังเกตเห็นได้ในระยะไกลนะครับ ความเข้มของแสงค่อนข้างมากนะครับ เจ้า AMG ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าใช้ล้ออลลอยดีไซน์ สวยงาม 19 นิ้วนะครับ แบบ 5 ก้านคู่นะครับ เหมาะที่สุดสำหรับประสบการณ์ในการขับขี่ สวยหรูหลังคาเป็น panoramic sunroof เลื่อนเปิดปิดได้ด้วยไฟฟ้า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ส่วนเรื่องของการดีไซน์ภายในนะครับ ต้องบอกว่าออกแบบได้หรูหราทันสมัยกว้างขวาง มีไฟรอบ ห้องโดยสารด้วยในยามค่ำคืนนะครับ ส่วนในเวลากลางวันเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้ ของไลฟ์สไตล์แบบครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง เพียงคนเดียวหรือว่าเป็นหมู่คณะก็ตาม พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย 550 ลิตรเลยทีเดียว สามารถบรรจุเพิ่มสูงสุดนะครับ ได้ถึง 1,600 ลิตร เมื่อพับเบาะที่นั่งด้านหลังนะครับ เป็นที่นั่งแบบ 3 ตอนนะครับ ห้องโดยสารเป็นแบบ 3 ตอนมี 2 ที่นั่งหน้า 3 ที่นั่งหลัง แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระนะครับ GLC 220D นะครับ ตกแต่ง สวยงาม แล้วก็เบาะหนัง Artico นะครับ สีดำแบบ Comfort นะครับ ต้องบอกว่าส่งผลไปถึงพวกพวงมาลัย multifunction แล้วก็หัวเกียร์ที่ดูสวยงามนะครับ มีหน้าจอขนาด 10.25 นิ้วนะครับ Infotainment ระบบสัมผัสทั้งหมดเพื่อใช้ในการควบคุมระบบต่างๆของรถยนต์ด้วยเครื่องเสียงด้วยนะครับ ควบคุมจากภายใน Touchpad Design ใหม่นี้นะครับ เป็นระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบบลูทูธด้วยสำหรับแผงหน้าปัดฝั่งผู้ขับในรุ่น GLC 220D AMG Dynamic คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอล 12.3 นิ้วที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ 3 รูปแบบคือ Classic Sporty และก็ Progressive นะครับ มีระบบกุญแจแบบ Keyless Go เสริมมาด้วยทำให้การใช้งานสะดวกสบายนะครับ ในระบบของการขับเคลื่อนต้องบอกว่ามีให้เลือกทั้งหมด 5 โหมด 5 แบบ คือในแบบ Eco นะครับ เป็นระบบที่ประหยัดน้ำมัน หรือว่า Individual ที่สามารถบันทึกรูปแบบการขับขี่ที่ผู้ขับขี่กำหนดได้นะครับ Comfort ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกผ่อนคลายและก็สะดวกสบายเหมือนขับรถซาลูน Sport และก็ Sport Plus อันนี้เน้นพวกชอบขาซิ่งเลยนะครับ เน้นความเร้าใจการขับขี่แบบดุดันนะครับ สปอร์ตว่าดุดันแล้ว Sport Plus ยิ่งดุดันเข้าไปอีกนะครับ Parktronic เป็นระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ขับขี่ที่มาพร้อมกล้องแสดงภาพรอบทิศทางรวมถึงติดตั้งระบบกันสะเทือน แบบใหม่ด้วยทำให้ GLC 220D AMG Dynamic คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ถ้าเกิดใครมองหารถ SUV ขนาดกลาง ที่นั่งแบบ 2+2 หรือ 2+4 นะครับ คุ้มค่าคันนี้บอกได้เลยครับ